ใครรับบทเป็นใครเรื่องอะไรบ้าง
ครับผมก็สวัสดีครับผมบอสชัยกมลนะครับผมรับบทเป็นพายุครับผมใน part พายุรักถมใจครับ
ครับสวัสดีครับนนท์กครับรับบทเป็นน้องเรนครับใน part พายุรักถมใจเหมือนกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพิมพ์วัสธรครับ รับบทเป็นสกายใน part พระพายหมายฟ้าครับ
และสวัสดีครับผมฟอร์ดทิติพงศ์ครับรับบทเป็นพระพายครับใน part พระพายหมายฟ้าครับ
จากวันบวงสรวงที่เราเจอกันเนอะมาจนถึงวันนี้ซีรีส์กำลังจะได้ดูกับแฟนๆแล้วด้วยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็ผมรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากครับ เผลอแป๊บเดียวนี้ก็คือเราอยู่ด้วยกันมาเรียกว่าก็
เกินครึ่ง
เดือนนะ
เกินครึ่งปีไปแล้ว
ปีแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าถึงตอนเนี้ยพอมองกลับไปแล้ว เราทำมันได้ เพราะว่าความรู้สึกแรกคือด้วยความที่พวกผมทั้ง4คนอ่ะเราเป็นนักแสดงใหม่ด้วยครับ
ใช่ นักแสดงใหม่
เลยทำให้รู้สึกว่า ต้องมารับเป็นบทหลักด้วยอ่ะมันแบบมันจะยากสำหรับเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะทำออกมาได้ตรงตามใจของพี่เมย์แล้วก็พี่พรมกลับไหม แต่พอได้เรียนเวิร์กช็อปได้เต็มตัวได้มีเทคนิคแล้วก็เข้าไปกับซีนแล้วก็ต้องบอกว่ามีที่ปรึกษาอย่างพี่เมย์ครับคอยให้คำปรึกษาเราตลอดมันทำให้ผลงานที่ออกมาครับมันตรงตามใจพี่เมย์แล้วก็น่าจะออกมาดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ชมมันครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าคือยังไม่มีใครได้ดูเลยใช่ไหมวันนี้จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ครั้งแรกครับ
ใช่ครับ
ลุ้นไหมคะลุ้นไหม
ลุ้นครับผมเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็คือเราสี่คนก็ ผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็แบบ
<laughs> ผ่านอะไรกันมาเยอะ
<laughs> อะไรกันมาเยอะ
ผ่านอะไรความ
ครับแบบ
ครับผม
แสบซนใช่ไหมที่ผ่านมาเยอะ
เยอะครับตั้งแต่จริงๆเราตั้งแต่ไปเหมือนแรกๆเรามี ice breaking กันไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ใช่
อ่า
ก็เวิร์กช็อปแล้วก็เตรียมตัวเยอะมากกว่าจะถึงขั้นตอนถ่ายเงี้ยเราเจอกันบ่อยจนแบบสนิทกันไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ นั่นแหละด้วยความที่แบบเรา <laughs> ผ่านอะไรกันมาเยอะก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แบบเราก็อยากจะดูนะครับผมความ แบบสิ่งที่พวกเราทั้งสี่คนได้พยายามแล้วก็สิ่งที่ทีมงานทุกคน
ใช่
ได้พยายามลงไปครับผมว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ครับก็ มันตื่นเต้นตื่นเต้นที่ผลงานที่ออกมาที่เราแสดงอ่ะ
ใช่
มันจะดีขนาดไหนหรือแบบ มันจะถูกใจทุกคนที่ดูไหมแล้วก็อยากตื่นเต้นที่อยากรู้ว่า feedback ของทุกคนที่ดูอะครับจะชอบผลงานที่เราแสดงหรือเปล่า
อืม
ใช่
บรรยากาศรักแต่ว่าแบ่งเป็นสองเรื่องทั้งสองเรื่องมันแบบมันคล้ายกันหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงเอ่ย
เริ่มจาก part แรกก่อนไหม
คือ
เออ part หนึ่งกับ part สอง
เออ
ก่อนเลย
ครับผมก็ใน part ของพายุรักถมใจนะครับถ้าถามว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันไหมใช่ครับมันเนื้อเรื่องของเราสองเรื่องเนี่ยเกี่ยวข้องกันครับแต่แค่จะแบ่งเล่าเป็น
ใช่
part สอง part ครับผม
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยสกากับวาเลนก็เป็นเพื่อนกันส่วนพายุกับพระพายก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วในเรื่องก็เลยมันจะเป็นไทม์ไลน์ที่ต่อกันเลยครับ
ใช่ใช่
ตอนแรกเราคิดว่าแบบว่ามาจะเป็นแนวหวานๆแต่เห็นว่าเฮ้ยมีแข่งรถมีอะไรด้วยอะไรอันนี้คือยังไงเอ่ย
อืม อืม
คือเป็นงาน
เท่าที่ spoil ได้เท่าที่ spoil ได้
อดิเรกของพี่พายกับพี่พายุซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นสองหนุ่มนักแข่ง
ได้
ที่เรา อยู่ในงานแข่งต้องห้ามประมาณนี้
เอางี้เป็นคนที่ชื่นชอบความเร็วดีกว่า
อ่า
ครับผม แค่นี้ละกัน
ความพิเศษของเรื่องนี้มันคืออะไรยังไงบ้าง
ก็
ความพิเศษของเรื่องนี้เหรอครับ ก็จะมีซีนแข่งรถที่ยิ่งใหญ่มากๆ ผมพูดเลยว่ายิ่งใหญ่จริง
เราพูดว่าไม่เคยมีเรื่องไหนทำมาก่อน
ๆนะ
อันนี้เรากล้ารับประกันครับ
อันนี้คือเราต้องแบบไปเรียนแข่งรถหรืออะไรยังไงด้วยไหมเอ่ย
แข่งรถเนี่ยใน part ที่ขับช้าๆเนี่ยเราจะขับเองครับไม่ใช่ไม่ขับแต่ใน
ขับช้า
part ที่มันต้องแข่งเงี้ยมันเร็วมากๆทุกคน120 up เงี้ยเราขับเองก็ได้อยู่แล้วก็เลยมีพี่สตันแมนคอยช่วยขับช่วย support ให้ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าคือเราก็คือแบบว่ายังไม่เคยแบบขับรถแข่งกันจริงๆใช่ไหม
ใช่ก็ไม่เคยขับแข่งเร็วขนาดนั้นครับมันเร็วมากทุกคนมองแบบ ไปแล้วครับ มันเร็วมาก
ไหว
ทีนี้เมื่อกี้เขา บอกว่าผู้กำกับขายมาบอกว่า NC แบบ
อื
ไม่เบา
มครับผม
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ก็
เอา part ของเราก่อนไหม <laughs> ก็ จริงๆคือเราค่อนข้างผมกับโนอึลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยากให้คนที่รับชมหรือคนที่ดูเนี่ยอินไปกับเรา
ใช่ครับก็เวลามันเป็น feel ที่แบบว่าเราไม่ได้จำกัดว่าแบบเอ้ยต้องยังไงต้องยังไงแต่เราก็คือ รู้สึกยังไงก็คือก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามณตอนนั้นครับผมก็เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าอะไร
แบบ
เต็มที่
เต็มที่แล้วก็แบบเรารู้สึก
อ่า
relax มาก
ครับผม
ในการรายการเล่น NC
เราล่ะครับ ของเราล่ะ
ผมตะกุกตะกักนิดนึงเวลาต้องพูดซีน MC ครับ
คือผมมีที่ปรึกษาดีครับผมเลยไม่เวลาเข้า
<laughs> เพราะ
NC เนี่ย พี่พีชจะเป็นคนที่แนะนำผมตลอด ตั้งแต่วันที่ถ่าย pilot พี่พีชเขาแนะนำผมตลอดก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มีที่แนะนำดี
ไม่ใช่ครับคือผมอะแนะนำแต่ว่าผมแนะนำไปนิดนิดเดียวจริงๆคือที่เหลือมันมาจาก feeling ของตัวฟอร์ดเองทั้งนั้นเลยก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดจะให้ใช่คือถ้าเกิดจะให้ขาย NC ของ part ผมเนี่ยอยากบอกว่ามันเป็น NC ที่ มีเรื่องของความรู้สึกอารมณ์บรรยากาศที่ครบทุกรส
มันหลาย moment
หลาย moment มากๆซึ่งถ้าเกิดทุกคนได้ดูครับตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะได้รับความรู้สึกที่แตกต่างกันตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอน
ใช่
ใช่ครับซึ่งทุกครั้งเนี่ย เป็น NC ที่ไม่ใช่อารมณ์เดียวกันเลย
อืม
มันจะสลับไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่ครับแล้วก็ มีกิมมิคตามสไตล์ของมีไมวายอยู่แล้วครับ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์ของเรานี่คือมีทั้งหมดกี่ EP คะ
เป็น 13+1 ครับ
13+1
ก็เป็น Special EP อีก1 EP
ครับ
13 EP คือเราแบบว่าแยก part กันออกคนละกี่ EP หรือว่าเรามีกันตลอดหรือยังไง
คือมันจะค่อยๆออกมาคนละนิดคนละหน่อยครับแต่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นฝั่งนี้เป็นหลัก
เป็นเรื่องแรกก่อน
ใช่ครับเป็นเรื่อง
ใช่
ใช่ครับ
แรกก่อน
แล้วก็ part หลังๆก็จะเป็นฝั่งผมเป็นหลักก็จะคนละครึ่งประมาณ
ใช่ครับแต่ก็จะมี
แต่ก็ไม่ได้มีใครหายไปเลยก็เราก็จะ
ใช่แต่ก็ไม่มีใครหายไปเลย
ต่อให้เป็น part เราก็จะเจอสองคนนี้เหมือนกันหรือว่าจะเป็น part นี้ก็จะเจอเราสองคนเหมือน
ก็จะเจอ ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันหมดก็เลยมันไทำลายมันอยู่ด้วยกัน
กันครับผม ใช่
ของเราเนี่ยตั้งแต่ถ้าไม่พูดถึง NC เนอะความจิ้นความฟินที่เราแบบว่าจะเสิร์ฟให้เนี่ยเราคิดว่าของเราเป็นยังไงบ้าง
ภาพของในพายุรักสนใจผมว่าเป็นความน่ารัก <laughs> ของเด็กที่ตาม
เป็นความน่ารักของโนเอิญ
ใช่ครับของโนอึลที่แบบตามพี่พายุไม่ทันมากกว่านะครับผมก็คือเราเนี่ยอุ๊ยพูดได้ไหมไม่รู้ไม่ spoil เนาะก็คือแบบเขาก็จะมีวิธี ที่ใช้จีบโนอึลแบบที่โนอึลไม่รู้ตัวนะครับ
จีบวาเลน
เออจีบวาเลนจีบวาเลน
จีบเลน
แก้ครับแก้ให้แก้ให้
จีบโนอึล
ส่วนของ part ผมน่าจะ ทุกคนนึกถึงรสชาติของต้มยำออกไหมครับ <laughs> มันจะมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานคือกลมกล่อมมากๆซึ่งอย่างของ part แรกเนี่ยเขาจะมีความฟิน ความน่ารัก
เป็นความน่ารัก
แต่ของ
แล้วเราไม่ฟินเหรอ
ฮะ
ฟินเหมือนกันดิ
ก็ฟินแต่มันจะมีความแสบความแสบของพี่พระพายความตื้ออะไรต่างๆที่อยู่ในเรื่อง
ครับ
นอกเรื่องก็มีครับ
ตามนั้น
ค่ะ ได้ข่าวว่าแบบว่ามีเพลงประกอบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังไงไหนพูดถึงหน่อยสิ
ครับผมเพลงประกอบของซีรีส์เราตอนนี้ก็มี3เพลง
ใช่
มี
ซึ่งปล่อยไปแล้วหนึ่งเพลง
ใช่
ก็เป็นเพลง part ของเราสองคน
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลง My Strongest Love นะครับผมปล่อยออกไปแล้วก็จะเป็นผมกับบอสเป็นคนร้องเพลงนี้แล้วก็
ยังมีอีก
เดี๋ยว week หน้าจะมีปล่อยเพลง Never Say ครับซึ่งเป็นเพลงของ
เร็วๆนี้
part เราสองคน
สองคนครับแล้วก็
วันนี้
วันนี้ใช่ไหม
ทุกคนจะได้ยินเพลงเป็นเพลงรวม
ของเราสี่คนใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพวกเราคือเป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับครั้งแรกที่อัดเพลงแล้วมีเพลงของตัวเองตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงบ้าง เอาคู่นี้ก่อน
ก็
เพลงที่คู่กันเพราะว่าออกไปแล้วด้วย
ใช่
เราสองคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วต้องบอกอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่เราทั้งคู่เนี่ยชอบร้องเพลงกันอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเราได้มาเป็น ตัวแทนในการสื่อสารเพลงของใน part ของพายุรักของใจเนี่ยก็รู้สึกดีใจ และก็ภูมิใจมากๆครับ
ครับ
ก็
น้อง
ด้วยความที่
เขินโลก
<laughs> ก็ด้วยความที่ ตั้งแต่ได้ยินเพลงครั้งแรกของ part เราสองคนผมก็ชอบมากจังหวะมันก็สนุกแล้วก็ติดหูแล้วก็แบบ ด้วยเนื้อเพลงด้วยมันก็เป็นการสื่อของ พี่พายุกับน้องเลนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชอบแล้วเหมือนตอนร้องด้วยกันเราก็คือเราสองคนก็มีความสุขกับการได้ร้องเพลงอยู่แล้วครับผมก็ ชอบนะชอบที่ร้องออกมาชอบ
ใช่ใช่
ตอนนี้ผมก็ฟัง
ก็ฟอนบอสเหรอ
ชอบนะนี่คือชอบเพลงหรือชอบ
ก็ชมเก่ง
แล้วเพลงของเราล่ะคะ
เราสองคนเนี่ยก็ชอบร้องเพลงเหมือนกัน แต่ว่าทำไมนะ
ไม่ได้เป็นมือโปรเท่ากับสองคนนี้ครับ
คือเราสองคนไม่ได้ร้องเก่งเท่าสองคนนี้ก็เลยเพลงเราก็จะ
ใช่
soft ลงมาหน่อย แล้วก็สองคนฝึกกันหนักมากเพื่อให้เพลงออกมาดีที่สุด พยายามโหเราฝึกกันเป็นเดือนเลยเนาะกว่าจะได้ได้
ใช่
ว่าแต่แกล้งกันหรือเปล่า
ไม่จริงครับไม่จริงคือ
เป็นผมที่โดนแกล้งมากกว่าครับฝั่งนี้จะชอบแกล้งผม
ฟอน
ยอมก็ได้ครับ
ยอมไม่ได้
ไม่รู้จะเถียงไปทำไมยอมไม่ยอมไม่
แล้วเพลงที่สามนี่คือร้องกันรวมกันหรือว่า
ล้อมรวมกันเลยครับสี่คน
ทั้งสี่คนเลยครับ
ทั้งสี่คนครับ
ซึ่งเพลงนี้จะมีเรียกว่ากิมมิกในซีรีส์เนื้อหาซีรีส์ปะปนเข้าไป่ในเนื้อเพลงซึ่ง
อืมใช
ใช่
น่ารักมาก
วันนี้จะได้ฟังเพลงไหนบ้างคะ
วันนี้จะได้ฟังครับ
ใช่ครับผม
วันนี้คือจะได้ฟังสามเพลงเลยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเพราะว่า
อันนี้เดี๋ยวรอ
เราทั้งสี่คนก็ยังไม่ได้ดูตัวเต็มของตอนแรกด้วยก็อาจจะต้องรอไปเซอร์ไพรส์พร้อมกันในโรงทีเดียวครับ
ครับ
ใช่
ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีครับ
โอเคอ่ะ พูดถึงวันนี้เนาะที่จะได้มาดูกับแฟนๆเราเตรียมตัวเตรียมใจอะไรยังไงบ้าง
ผมเตรียมตัวเตรียมใจไงเหรอผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้น <laughs> ผมตื่นเต้นมากวันนี้ผมรอคอยวันนี้แบบคือเราทุกคนเนี่ยรอแบบ รอที่จะถึงวันที่18รอที่ซีรีส์เราจะได้ on เนี่ยเราตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแบบ มันก็ยังตื่นเต้นอยู่ถึงวันนี้มันจะ on อ่ะ
อืม
ดีใจดีใจดีใจมาก
ของผมพูดทุกวันเลยพูดกับทุกคนเนี่ยเมื่อไหร่จะวันที่18เมื่อไหร่จะวันที่18แล้วพอเมื่อวานวันที่17
คนอื่นเขารอวันที่16นะ หวยออก
อ๋อ
อ๋อ อ้าว
ตอนนี้คือโนอึลนับวันไป
น่าสนใจครับ
ใช่ผมเอ้ยเมื่อไหร่จะวันที่18แล้วเมื่อวานวันที่17ตอนกลางคืนมาแล้วนอนไม่หลับ
เราไม่หรอเอ้ยเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
ตื่นเต้น
นอนไม่หลับแล้วคือต้องโทรหาบอสหรือเปล่า
อ้าย
ไม่ <laughs> ผมก็แบบทักไปในไลน์กลุ่มของเราสี่คนแบบนอนกันยังอะไรอย่างเงี้ยนอนไม่หลับ
เพราะเราสี่คนจะมีกลุ่มเหมือนเป็นกลุ่มไลน์ที่คุยกัน
อืม
บอยก็จะส่งมาแล้วแต่ละวันแบบจะถึงวันแล้วนะจะถึงวันอีกวันหนึ่งอีก2 วันเตรียมตัวนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาดาวกันไปอ่ะพีแต่ว่าพี่มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ใช่ อืมก็
ใช่ไหมยังไงบ้าง
นิดหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าก็ยังเป็นมือใหม่เหมือนน้องๆทั้ง3คนตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเดี๋ยวจะต้องเจอแฟนคลับเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดอย่างที่บอกเพราะว่าได้นั่งดูตอนแรกพร้อมกับแฟนคลับ
อืม
ซึ่งเราอ่ะผมส่วนตัวผมอะอยากรู้ว่า feedback ของทุกคนอะดูแล้วแบบจะชอบซีรีส์ที่เราทั้งสี่คนแสดงหรือเปล่า
อ่ะหาย
ครับ คนสุดท้ายก็ตื่นเต้นเหมือนทุกคนแล้วก็นอนไม่หลับซึ่งเมื่อเช้าก็ไปเรียนมาก่อนก็เลยเหมือน พักผ่อนไม่เพียงพอแต่ก็
มีความตื่นเต้น
วันนี้พยายามแบบทำตัวเองให้พร้อมเพื่อทุกคนครับแล้วก็
อืม
งานอบอุ่นมากมา
ใช่
ตื่นเต้นกับงานมากตั้งแต่นี้แล้วก็ข้างในคือพี่ๆจัดพร็อพได้ดีมากชอบมากครับ
อืม
งั้นถามนิดนึงหลังจากที่เราดู EP 1พร้อมกับแฟนๆนะแล้วเราจะมีแบบไปนัดกันดูทำ react อะไรกับ EP ที่เหลืออีกไหมคะ
อ๋อ
เรามี react ทุก
อืม
EP ครับ
ใช่ครับมีแน่นอน
ใช่ครับ
มีแน่นอน
แสดงว่าแล้วเราต้องมานั่งดูด้วยกันทุก EP สิใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่จะมีพี่ๆนักแสดงท่านอื่นมาด้วยมาร่วมดูด้วย
ใช่
ซึ่งจะเป็นใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวรอชมคลิป react ครับ
เราติดตาม
ซึ่งจะปล่อยทุกวันพุธ ใช่ครับ
โอเคอ่ะงั้นฝากดีกว่าค่ะฝากให้ทุกคนติดตามทั้งวันนี้ EP แรกเนอะแล้วก็ติดตามไปให้จนจบ
ครับผม ครับผมก็
4 EP
ฝากด้วยนะครับผมบรรยากาศรัก The Series นะครับผม ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละเมื่อกี้ก็พูดไปก็ทำมาจากนิยายขายดีของพี่เมย์สองเรื่องนะครับผมพรักสมใจแล้วก็
พระพายหมายฟ้า
พายหมายฟ้านะครับผมเราทั้ง4คนเนี่ยแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆนะครับผมก็หวังว่า EP 1ออกมาแล้วทุกคนน่าจะชอบแล้วก็มีความสุขกับการรับชมมากๆนะครับ
ครับผมงั้นผมฝาก ช่องทางรายการผมก็
ได้ช่องทาง
บรรยากาศรัก The Series ของเรานะครับผมก็สามารถดูได้ ทุกวันพฤหัส
ที่ช่อง GMM 25เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปครับแล้วก็สามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน
ครับผม
uncut ได้ที่แอป
iQIYI ครับหรือเว็บ iq.com ครับผม
ครับผมตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันเดียวกับที่ซีรีส์ on air ครับ
แล้วก็ขอฝากเพลงของพวกเราทั้ง3คนด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
ทั้ง 4คนสิครับ
ทั้งสี่คน
ทั้งสี่คน
โทษผิด เพลงทั้ง3เพลงของพวกเราทั้ง 4 คนด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะปล่อยครบแล้วก็ฝากทุกคนด้วย
ลืมตัวเองลืมตัวเอง ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็หลังจากนี้สุดท้ายคือนอกจากตัวซีรีส์ตัวเต็มคลิป
ฝากด้วยนะครับ
React ก็คือยังมี คลิปหรือคอนเทนต์อื่นๆที่พวกเราสี่คนเนี่ยตั้งใจทำออกมาอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับได้ที่
ใช่ครับ มีไม่ไหว
ทุก มีไมวายทุก
อ่ะ
Official
มีไมวาย Official ทุกแฟนเพจเลยทุกไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram TikTok Twitter
อ่า Twitter ได้หมดเลย
Facebook ทุกอย่างเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ช่องทาง
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครัับ
บ บ๊ายบาย